วังลุ่มนั่น กะสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาจเด้อพี่น้องเด้อนะจ๊ะ เข้าป่าเข้าดงกับบรรดาลูกชายและกับบรรดาทีมงานจ้า วันนี้เนาะ ขาดแต่เอื้อยซีกับรีโอ โอ้ เข้าป่าหาขุดแมงจีนงจีนูน หาเฮงหาเห็ดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเก่าๆ กำลังจะตามมาจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอะไร เห็ดหอนเฮาสิออกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ หากะสิได้มาเข้าป่าจ้าพี่น้อง อ้าว พาที่ว่าได้เหรอบ่
เมาจนฮาก็เป็นย้อนเขา
ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้วจ้า ได้แล้วจ้า เช่นเก่าเช่นเคยจ้าพี่น้องจ้า นายพรานนะจ้าวันนี้
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า นะ เตรียมก็ได้แต่สองดวงพี่น้องเอ้ย ให้บรรดาลูกชายมาหายิงไก่ป่าจ้า มีแต่ผู้แม่นๆ ได้
โอ้ย คันมันเห็นนะ ซ้ำไก่ป่านะ ตีคิวมันก็ตกแล้ว
อ่ะ โอ้ย ความห่วยความห้องพี่น้องเอ้ย โอ้ย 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 กว่าสิมุมแรงอีกบ่เนี่ย นะจ๊ะ วันนี้ก็ได้ไม่ได้นุ่งเสื้อแขนยาวมาเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ละลืมทั้งหมวกลืมทั้งเสื้อแขนยาวจ้า จังใดก็อย่าถือจ้องมาไว้ถ่าเนาะ ย้านฝนตก อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง เพราะว่าเข้าป่าก็ถือจ้องไปสิว่า อันใดเซฟตัวเองได้ก็เซฟจ้า
หูมันไปทางใดจ้า
แมงจีนูนจ้า
คือบ่เห็นหูมันจ้า
ใครแต่ว่าฝนตกแล้วมันดินอ่อนพี่น้อง
คือบ่เห็นหูมันจ้านะเบ้ย คงค่อยคือมันเหี่ยแล้วนี่ หูมันไปไสจ้า
หาหูใหม่จ้า แค่นั้น
โอ้ย รูปเด้คุยนี่นะมีเห็นหู
มีเห็นหูพี่น้องเอ้ย ไป ไผอยากจอยก็นำมาเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาสิย่างอยู่ประมาณ 10 กิโลจ้า ไปกลับ 20
10 กิโลมันน้อยไปไหมจ๊ะ
อีกแล้วบ่ <laughs> ตายบ่ บาดนี้พาลูกชายพี่น้องเอ้ยมา
ถ้าไปนี่ก็ 10 แล้ว ถ้ามา 15
ขามา 15 เป็นอะไรขึ้นไก่กว่าเก่า เพื่อโค้ง <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเก่าๆ กำลังตามมา ไปจอบเบิ่งเห็ดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาหาซอมเบิ่งเห็ดพี่น้องจ้า เอากับเอื้อยซีวางหันเนาะ เอาปีกายนี่มาเอาในนี่แหละกับเอื้อยซี แต่ว่าปีนี้ยังบ่ออกเทื่อพี่น้อง จังใดก็อย่าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้พ่ออาจเป็นพี่น้อง เนาะ ช่องน้อยๆ จ้า ช่องน้อยๆ แต่ก็จริงใจนะ ภาพเก่าๆ เนาะ บรรยากาศเก่าๆ พี่น้อง เอาป่าหาเห็ด ทีมงานหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย บ่ได้สวยหรูคือหมู่ดอกจ้า หาอยู่หากินตามเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย กระจายจังหยังแหละ พากันไปเลาะเบิ่ง ได้พี่น้อง แต่ว่าเฮ้ยได้เห็ดบงเห็ดบดเนาะพี่น้อง อันนี้ไก่ป่าหรือไก่บ้านมาหาเคียซะอะไรยังไงทำไมนี่กินปวกเห็ดปวกเบิดละบ่ เออ สิมาหากินเห็ดปวกฉันเบิดเด้อไก่ฉันต้มถ้าถิ่มเด้อ บ่ได้ว่าต้มกินได้ต้มถิ่มจ้า นะจ๊ะคุณ
ไม่ใช่
เบิ่งอาพี่น้องนุ่งเสื้อกันลมจ้าเข้าป่า เออ เพิ่นย่านหนาวอันใดก็ได้ เออ <laughs> นุ่งเสื้อกันลมเข้าป่าได้
เสื้อ
เออ
เสื้อบ่มี เสื้อขาดเบิดแล้ว เสื้อดำนั่น
จ้า อันนี้แห้งกับบ่ได้นุ่งเสื้อแขนยาวพี่น้องเอ้ย คุณ บรรยากาศเก่าๆ พี่น้อง ตามหลังกันรุ่นๆ เข้าป่าเข้าดง เส้นเก่าเส้นเคย นี่กะบ่อนอันเก็บเห็ดเผิ้งพี่น้อง ปีนี้ยังบ่เห็นเลย เพราะว่าฝนหากะตกเนาะ ยังบ่ออก
ว่ามันกำลังกระโจ
หรอ เอามาแต่ไสว่า ว่ามาแต่ไส กูได้กี่ตัวแล้วน้ำ
สองตัว
ได้สองตัวแล้วหรอ
มาขอสิ จ้า คนเฮ้ย หัวหน้าจะมาเว้าได้
เอ้า หั่น
เออ
เห็นบ่ หั่น
เดี๋ยวหาแต่ว่า มีแต่ว่าเอื้อถือกล้องเด้อ นั่งอยู่
<laughs> นะจ๊ะ เสียมก็บ่มีเหลือซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย เออ
ไว้ขุด
เปลี่ยนกันขุด เปลี่ยนกันถ่าย ไผเบิดกะ
เดินวัด
ไม่พี่น้อง เบิ่งดีกว่า
เดินเฮ็ดเท้าได้นี่
ว่าแม่นอันเดินวัด เกี้ยงปานยัง
ถ้าแม่นว่าหาเฮ็ดก็ซ้ำสิเห็น
ไฟไหม้พี่น้อง เออ ไฟไหม้ ผู้
แล้ว
มันซ่อนบ่
ซ่อนก็บ่เอาก็ได้ มันแซ่บ คุยเดียวเสียต้องเอาตามพะโล้
พะโล้พะโล้อีกแล้ว
น่าจะจำ
ไม่เจอ เจอลูก มาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง มาเบิ่งจักจั่น เบิ่งป่าไฟไหม้นะพี่น้อง ในใส ในใสนน ใน โอ้ นี่พี่น้องเห็นแล้ว จักกะจั่นเนาะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ เห็นอยู่บ่พี่น้อง เห็นอยู่บ่ ข้อยคือบ่เห็น บ่เห็นซะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่งก็บ่เห็นซะ อ๋อ นี่ไงทุกคน เนี่ย เห็นอยู่บ่ มืดๆ เนาะพี่น้อง ตีงต้องเบิ่งดู
แบบนี้ อย. ต้องเข้าแล้วล่ะ
อ่ะ มันได้ อ่ะ มันได้ อ่ะ มันได้ เออ
มันสอดเข้าตัว
บ่ได้จ้ะลูกจ้า จักจั่นพี่น้อง แต่ว่ากินยามนี้บ่แซ่บพี่น้อง มันพาว มันอยากเป็นหนอนแล้ว เออ บ่แซ่บ
มื้อหน้าที่พ่อเอาแล้ว
พูน ทางนาตีกันแล้วพี่น้องจ้า ทางนี้บ่ได้ห้ามนะจ้า มีแต่สิยุแย่ เออ
เจ้าก็ถ่ายอยู่ที่นี่ ถ่ายโลด ที่ว่ามีแต่คอยถือกล้อง ถือกระถิ่น
แต่มันสิ อันคนได้ซ้ำได้ จะรับก็เมื่อยแล้วเฮ้ย เออ <laughs>
ก็จ่อด้วยเอ้ยเฮียนี่
แมงขนูนจ้ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้อันหนึงเราก็เอาอันสอง
เบาแบบเป็นแฟนทอกไอทอกแขนน้องกะบยาน
จ้า
<laughs>
เข้าบ้านแล้วอารมณ์ดีแล้วเด้อเลย
ได้ <laughs> เออกระแดวมันแต่ว่าเฮ้ย
ลองพงลองเพลงโลด
เออ
จ้าอารมณ์ดีแต่ว่าบ่ได้อารมณ์ดีเฮิงเลยเนาะ
อืม แมงจีนูนจ้ะ
หายแล้ว
ก็ได้พอได้อยู่เด้อพี่น้อง
จ้า
มันคือบ่สอน
คูดมันคือลายสายแท้ควายควายอยู่มือคุดเด้
เอา
มีน้ำใช่
เออเจ้าบ่ต้องคุดเอามือจกก็ได้มันตื้นๆนึง
หรือว่าเด้อ
ในที่ใด
ไม่ฮู้นั่นแล้ว
มันบ่ได้แม่นเด้อพวกเด้อนี่นะ
โอ้ยก็เบิ่งในเหงามันนั่น
นั่น
อืม
นั่น
จ้ะ ขุดเอาขุดเอาพี่น้องจ้ะเพราะว่าดินมัน
บ่แม่น คือเจ้าว่าอยู่
ดินพ้นตกแล้วมันขุดง่ายเออดินอันซุ่มนี่ มันบ่ได้คือกระแดงแห่งงอ ขุดเอาไวๆไวๆไวๆแล้วก็ได้โลดพี่น้องเอ้ย นี่เบิ่งมุมนี้ซั่นเนาะ
แม่มันไปใช้ทางมันเป็นหูยังอีกแล้ว
เสียอีกแล้วบ่
พอจ่อเด้
อืม
ที่ไหนอีเด้เห็นแล้ว
ไป
หูตา ได้หูหนึ่งแต่ซ่อนแปดซ่อนเก้าก็เห็น
อืม
แปดซ่อนเก้า
2 8 2 9 ทางนี้ก็ได้นะพี่น้อง เออ แมงจี
เขาเจ้า
ได้แต่หูละโต
นูน
ไปก้นคือได้ลายบ่ ให้มาหาแล้วโพสไปได้
โอ้ย
อืม
ตัวอย่างบ่ได้ลายบ่นี่กะ
จะสิดูก้นซ้ำได้ เออ
อยากเมื่อเอาเสียมเด้
โอ้ย
เจ้าคือบ่เอาในเทิงนี่ก็ได้เนาะเตรียมกันเนาะก็เดียวว่าเจ้าบ่อยากก้นเนาะ
อยากก้นอยู่
จกเอากระเทิงบ่ต้องก้นให้ตื้นๆนึง
อืม โจกก่อนโลดเฮ้ย
มื้อหน้าก่อนสิมาแต่เช้า
โอ้ยเสียงนก เสียงนกเด้อพี่น้อง
มาเฮ้ยมื้อหน้ามาแต่เช้าเนาะ
มาแต่เช้าบ่คันฝนบ่ตก
อื ม
กินเบิ่งซะก่อนมันเป็นแซ่บบ่
เอ้าโอ้เจ็บสิตายมันใครแล้ว
อ๋อ มันไข่แล้วโอ้
มันไข่แล้ว เหรอ
มีแต่ยามมันสิเบิดแล้วบัดนี้
ตี
เออ
ปีไก่นะเฮาก็ก้นเดือนนี้บ่
เออ
มาตุ้ยหูหาย
หูหายก็เอาหูใหม่จะบ่แม่นจะก้นออกมาแล้วบ่นำ
มาแล้ว
อืม
มันบ่เลิกกันนะเฮ้ย
มาพี่น้องแล่นมาทางนี้ก่อน ทางนี้ก็ได้จ้ะ เออ
กดพวกผู้คุยจะนู่นกับคู่เหงามันจะเอาไว้บ่เลย
อืม
มันก็ออกไปอยู่นำตัวอื่น
ดี สอนสอง
หาย สองบ่
อืม ไปจ้าขุดเอาไวๆขุดเอาไวๆแล้วก็แล้วพี่น้องเอ้ย เออเนาะฮูมันก็มีอยู่แล้วเนาะ คือว่าเขาก็เยื่องอยู่ไวๆๆๆแต่ว่าคือว่ายังได้อยู่พี่น้อง เออ นางกลแป๊บๆคราวเดียวฮอดพี่น้อง เฮ็ดก็บ่เห็นเลยเนาะบ่ทันออก
การขุดนี่ค่อยย่อมเอ้ยสีแล้วไหวอยู่เด้ กระตุ้ย
กระทุนอยู่นะกระตุ้ยนี่
ยก กระทุนน้ำลายตุ้ย
นกอิหยัง นกแซนแวนหรือนกกระแทด
นกกระโทด
นกกระแทด
นี่นะนะ นี่เป็นโซ่อยู่นี่ โอ้ย มันบ่แม่นจิหล่อนะ คันมันอ้วน มันซ่อนหลายโตเด้อ
เนาะพี่น้อง เบิ่ง ให้เบิ่งมุมกว้างจ้ะ
แมงขนุนใหญ่
ในเสือเฮ้ย เจ้าเห็นแล้วนะ
บ่ จงฮู้นี่แมงขนุนมน
โอ้โอ้
มันแบบนี้นะ
เออ แมงขนุนมน ย่างไปได้เนาะ พี่น้องเห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้า แมงขนุนใหญ่จ้า แต่ว่าไม่ใช่แมงขนุนแดงนะ อันนี้เป็นแมงขนุนมน เออ
นั่นนะแม่นางน่ะ แต่ว่าซ่อนอยู่บ่จ้า
เหรอ ใหญ่ๆ บ่
เออ เมื่อยแล้วเด้
เอา แต่สิเก่งส่ำใด
ตัวเดียวแล้วเบิดบ่
ตัวเดียว
ฮอนเด้ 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 กูแต่จะปิดไง เป็นกับตัวเด้ น้ำคือว่าเห็นหูว่า
ออกแล้ว จะสิลงไปส่องเบิ่งเห็ดปะ
ฝนหากระตกเมื่อวานเมื่อซืนนี่ทันทีว่าสิออก
เอา ฮูนี่จะมาติดใจครับ มันแม่นอยู่บ่
นี่เด้ อุจุนี่บ่แม่นบ่นี่นั่น อุจุนี่นะ
อยู่นี่ นี่เจ้านี่มันสิได้อยู่บ่ ถ้ามันบ่หยดมันเหงาใหม่แล้วมันจะมาต้นมันเนาะ
โอ้ ปวกบ่
ปวก ได้ดอก
โอ้ย บ่อนเห็ดปวกหาสิออกกันแล้วน้ำนี่นั่น ได้เป็น 10 เป็น 20 แล้วจ้ะพี่น้อง ขุดแมงจีนูน จีนูน โอ้ย บินลงแล้ว ทางนั้นลูกชายยิงนก ลูกชายยิงนกจ้ะ
มันไปใช่แล้ว โอ้ย สิเทิงแล้วก็เฮียซะบ่
มันบินลงอยู่ใด
ดังคอกเลย
ลูกชายยิงนกพี่น้องเอ้ย เออ เฮาก็บ่ได้มามือเปล่านะจ๊ะ ซื้อมากระทงกระทุนมานำ ลูกชายก็ได้ คราวเดียวเถิง คราวเดียวเถิง พี่น้องจ้า ฮูมันบ่ได้เลิก มันหากะขุด หากะขุดพี่น้องเอ้ย กล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอยู่ป่ามันคุ้มอุลุปีหลี จับนิ่งบ่ได้พี่น้อง ฮากมงฮากไม้ อุปสรรคในการขุดก็คือฮากไม้นี่แหละพี่น้อง มันบ่คือฮูจิหล่อ ตัวที่พัดขาวแต่อยู่ฮากไม้ เออ มันบินลงในหั่นนั่นแล้ว อันนี้ก็คือบ่อนห้วยเฮาอัน หาเห็ดจ้ะพี่น้องตัวนี้แหละเห็ดผึ้งน่ะอยู่ตรงนี้แต่ว่าปีนี้ ยังบ่เห็นเทื่อ
อ้าว เข้ามาห่อนใจแค่บ่
ฮ้อนนั่นแหละ
แห้งมาดีเยอะแห้ง
โห แห้งยิงนก น้องนนนี่กับน้อง
คนที่พูดแล้ว
แหล่พี่น้องจ้าซี่แหล่
ปืนจะทำดังนะปืนชื่ออยู่
<laughs> ไม่เสือจะเอาซ่อนบ่นี่นะ
เบาสามหู
สามหูสามตัวตัวนี้นะเป็น
ได้แมงขี้เมาตัวแมงตัวใหญ่
ตัวใหญ่จ้ะพี่น้องเนี่ย นะจ๊ะ
มาเอาบึ้ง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  เอาเจ้าของก็บริเยอะ เมื่อวานกาก็ใกล้กินเลยนี่
โหไก่มาแต่ใส่คะ
พาคอตายไปได้ไหมน่ะ
<laughs> แต่สิว่าหายไก่มาเฮ้ย
โอ้ยจะแม่นเฮียดุตลอดมึงเว้ย
<laughs>
ไม่แค่กิ๊กปีนี้บ่ได้กินเลย
มา
โต
บ่ได้กินแมงแคนจักโตพี่น้องปีนี้
โอ้ยขัดดากเด้
อ้าว ปีนี้บ่ มีบุญใส่แมงแคนจ้ะ ปีกายได้เบิ่งบ่ได้มานำซุเพิ่นแต่ว่าเบิ่งคลิปแล้วก็คือว่าหาได้อีกแท้ หาน่ะก็ได้
บ่อยากมานั่นแหละตุ
บ่แล้วเฮ้ยหมู่ยังบ่ทันได้ตีสนิทเฮ้ย คันแท้น่ะเป็นหมู่เท่าใดปีแล้วจ้ะยังบ่กล้ามาเนาะ
ว่าเหมยน้ำคลองเลยเบิ่ง
มันเป็นอะไรคลองนะน้ำ
ไปเรื่อยๆคลองอันนี้
โอ้ พี่น้องเอ้ยเบิ่ง เหงื่อแตกเหงื่อแตนค่ะขนาดบ่ได้ขุดน้ำหมู่
ถอนดิ มันจะพิดแอกกับโตนี่เนาะ
มือไอ้ ก็จะเปลี่ยนกันพี่น้องจ้าเสียมกับสองดวง ข้าวเดียวถึงจ้า มันเป็นได้ฮอดร้อยแล้วบัดนี้นะ
เอาก้อนไหนเอาถือเด้บ่เด้อ
นั่น ทางนั้นตีกันเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ตีกันเลยจ้าตีกันเลยจ้า ฉันบ่ได้ห้ามเด้อมีแต่ฉันสิยุแย่ใส่พวกเธอ
เว้าแบบบ่อายสิให้ตายก็ยังคิดฮอด
จะว่าได้
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
บ่ว่า
อีกแล้ว ไม่ได้ไม่ได้
เอ้ามีได้สำ
มันให้ โอ้ยไม่ขี้นักไม่ขี้อันนี้ก็ได้
นั่น จะขุดมีเป็นจะยังมาเว้า
แต่ยังมาเว้าแต่คนมีเป็น
ค่อยคุดค่อยได้หลายโตแล้วเด้อบ่ได้จะคุดมีเป็นซำมื้อนั้นมัน
โอ้ เราไปคุยแล้วก็ได้
พูด
ไปแล้ว
นะจ๊ะผู้ ทางนี้ได้แล้ว
แล้วตุ้ยคุดบาดเดียวได้เลย
ส่งหาก่อน
ยังโจกหาหูยังโจกหาหู
ทะเลทะเลไปทางได้บ่
มันออกเนาะ
แต่ยาได้คนอื่นฮู้มันจังสิมาจกหาตามนี้ได้ คนเอาฮู้ใหม่ก็ได้เด้อ มันขนุนเด้อ
มีแล้วป่าเห็ดเท่านั้น
ป่าเห็ดจ้า แต่ว่าไฟไหม้พี่น้องเอ้ย
ไปซะเลยอีกสองตัวนะ
สองตัวมันยิงนกไปข้างล่าง
มันกระทุนเป็นเห็นหนาว
มันอ้าวเลยเด้ บ่แม่นบ่
เข้ากันนี่
ของมัน
มันคืออีแล่นะ
เออ
โอ้ย มันคุยลายได้ตัวเองเนี่ย มันคือกันเนาะดิ
<laughs> ขี้ขลาดคนเด้บ่
ไปเอาเห็ดบดก่อนดิ
มื้ออื่นเขาจะมาขุดใหม่
เนาะ มันมี โอ้ย ได้สองตัวพ่อแม่เอ้ย
โอ้ พ่อแม่
โอ้ย ได้สาม
เอา ซ้อนสามผู้
เบิ่งนี่กว่า เขาจะยัดเอาโค
ตัวเองบ่อยากเบิ่งเนาะ ตัวเองบ่อยากเบิ่งก็บ่ให้เบิ่ง
เอาแต่พ่อก้อยเฮ้ย
โอ้ยสิ
เราไปเอาอันเห็ดอันบดเห็ดขาวพี่น้องบัดนี้นะ
สี่อีหลี
จ้า
สาม
สาม
เอ้า ไม่ได้ตัวนี้ขนมเลยครับ
ตัวนี้หน่อยยัง บ่ได้ว่าได้สิเอาเด้อ บ่ได้เต็ม
ตัวน้อย
มันกินบ่ได้เต็มปากเต็มแข้วเด้อไปนะเด้อ ตัวนี้ใหญ่บ่ได้ไปหาตัวน้อย
มันก็ได้
มันก็น่าเต็มท้องเลยเดี๋ยวนี้
มันได้ มันเป็นคุณน้อง
ลูกชายผู้นำนกจะได้อีกบ่เด้เนาะ ลูกชายไปหาเลาะยิงนกจ้า เออ นะ
โอ้ย ซ่อนให้แน่กว่า
ป่าพี่น้อง บัดตะกี้น่ะบ่ได้แดดเลยพี่น้อง บัดเฮามานี่ละแดด โพดว่าทำลายกันโพด แดดก็ได้พี่น้องเอ้ย เออ แต่บ่มาน่ะก็บ่แดด บัดเฮาเข้าป่าปุ๊บแดดปั๊บ เสียอีกเลยบ่ โพดโพดเลยได้เฮ้ย ก็คือสิมาเสียดูเสียดันแท้เฮ้ย
จังว่า โอ้ย อยู่เลิกนะ น่าจะอยู่เลิกแท้
ไม่ใช่ได้แล้ว พี่น้อง เออ ไปจ้า ถือทั้งของ ถือทั้งกระต่า ของก็มาใส่แมงจีนูน
จีนูน
กระต่าก็มาใส่เห็ด
เห็ด
เออ ได้
ได้
หลวงหลายพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้จักโตหรือบ่นี่นะ ฮอดห้าแล้ว
สองตัวเราเท่าไหร่
นี่แหละ ทางหลังนี่แหละ
อันนี้อยู่
นี่คือเลย เอา คนบาดเดียวได้แต่แมงขนุนมนและกะมานพี่น้องเอ้ย คนเกิดวันคารนี่ตั้งว่าดวงเฮงอลิโล เออ จ้ะ น่ะ นั่นแล้ว บอกว่า ให้มันมีแฮงแน่ ให้มันมีแฮงแน่ เออ ซ่อนหรือบ่เฮ้ย
ดวงดีไปขี้ก็ได้เก็บเห็ด
จ้า
ดวงไม่ดีไปหาเห็ดก็เหยียบขี้เขาว่า
ขนุนมนซ่อน
โอ้ย
โอ้ยโพดโพได้เทิงเอาเทิงเอา จนขี้ขันจกแล้ว
บ่อนนี่แหละพี่น้องจ้าเก็บเห็ด
จะไม่เฮ็ดใกล้กันมือขุดเด้
บ่อนเก็บเห็ดพี่น้องบ่อนนี้แล้วบัดเห็ดออกนี่จังเบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย ป่าแตกของแท้จ้าทีมงานป่าซาแตก เป็นเหรอ
คิดมาเข้าตาเขาจะพอ
คิดเข้าตาเจ้าของพี่น้อง
กิโลนึงคักๆในไม่ตาในบัดนี้เต็มกิโลโลแล้ว
ที่ดินนะ
มันยังบ่ฮอดกับ9 ขีดนี้ได้แล้ว
คืออะไรที่ดินเหรอ
ที่ดินเข้าตาจ้ะ
ดินเข้าตา
เหี่ยแล้วเหี่ยแล้ว โอ๊ยที่ดินเข้าตา
โอ้กระหามันเห็นกว่า
ที่ดินเข้าตานู้แล้ว
กินกับตาหนูจ้ะ
หนูตัวบักใหญ่
เอาบ่น้ำนี่ล้าง น้ำล้าง
โอ้ยเต็มกระโบกตา
นะ เอาน้ำเอาโจกเอาเฮ้ย
ออนไลน์ดิ
น้ำนี่หาโจกลงไป
อามนี่ช่องโต
เอามา
ล้างกระโบกตาพี่น้อง <laughs> น้ำเอิญคิด
เนี่ยทุกคน
ขี้ดินคิดเข่า
หูนี่นะสามเงาเนี่ยสามหูแต่ว่ามันจะได้จะโตถ้าเบิ่งเดี๋ยวให้หมอเอือมาขุด
ที่ทางเฮ็ดนะ
นี่พี่น้องเบิ่งในกว่าเงาเดียวนี่สามหูพี่น้องเอ้ย
นี่ท่าเฮ็ดว่าซั่น
มันลุ้นกันว่าหูนี่มันสิได้จักโตนะพี่น้องเนาะ
โอ้ยนี่ก็หูเดียวนี่แหละ
หูเดียวยังบ่สามโตหูโห
หูเดียวยังสามหูผู้
มากกว่าจะเอาสี่โตในหูนี่
ทำหูไป
สามหูพุ่นเด้อ เนาะพี่น้อง
ชอบตัวนั้นเข้าไปซะ
นี่เด้
อุ้ย
อุ้ยเห็นแล้วตัวหนึ่ง
จักโตเฮ้ย หนึ่งตัว สามหูพี่น้อง
อุ้ยเห็นแล้ว
สอง
เบิดละ
ว้าวสามหูพุ่นใด
โอ้ยกว่าสามหูได้สอง
อ้าวก็หูเดียวอันนี้นะ
เอ้า
เอา
ว้าย
ทางนี้นะ
เนี่ย
ทางนี้นะ
จ้าได้จองแล้วจ้า
ทางนี้นะ
ห้องเอาห้องเอา
โอ๊ยยังอยู่
เอ้า ซ้อนสามบ่
ไม่ใช่บ่แม่นบ่
กันมาแต่ของหมุนๆนะจ๊ะ
มีแต่แมงขนุน
ของใหญ่
ได้สามแล้วนะจ๊ะหูนี่นะ
มนพี่น้อง
มันไม่ได้ไม่ใช่
ของใหญ่เพิ่นมักนั่น มนๆเท่าๆเลยเพิ่นมักเด็ดแท้
บ่เฮ้ยมนตายแล้ว
อีโดนมันไปซะแล้ว
เอ๊ว่าสิไปไสได้
นั่น คันว่าม่วนๆเท่าๆถามหานนเลย
แต่เดี๋ยวมันมาหวีอยู่ตอนนี้
ผู้จักหน่อยฉันสิไปวีให้
เอามันก็ไม่เห็นล่ะ
มันชอดกันบ่
เจ้ามันสอดกันแล้ว มันสอดกันเลย เรียบร้อย
เบิดแล้วพี่น้อง
สองโตนั่นแหละ
มีสองตัว
สามหูเดี๋ยวจะสองโตอย่ามันสอดกันนั่นแล้ว
ตูนั่งที่สูงก็ได้
ทางนี้เอามาเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้อง
พูดจะแม่นได้เอาได้เอา คุยเครื่องกันได้เหมือนคุยได้
นี่มาลามันจัดการกันบ้าง
จักจั่นก็ฮ้องจ้ะแต่ว่ากินบ่แซ่บแล้วพี่น้องฝนตกห้ำแล้วมันอยากข้าวมันกินเลย
นายยังเอาระเบิดแทงใช่มันเนาะ
คือกินค้อนดอกนี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะฮอดยามมันฝน
ท่านบ่อยากไปเอาอุปนยันได้ที่800โตตัวนี้ทำนี่
ไปไป
นะพี่น้องมาเบิ่งก่อน
ไปให้พวกนี้จะได้อยู่ 800 ตัว
อ่ะ เบิ่งเอาฮู้ก่อนพี่น้อง จะสิให้เบิ่ง
จะได้ฮอดได้ 800 ตัว จะไปขายให้ไอ้แขกไปขายเท่านั้น
เนาะเฮ้ย
เออ 100 ตัวก็ 80 บาทนั่น
บ่นะ ข้อยจะขายตัว 25 บาทคือแมงดา
<laughs> ข้อยอยากขายคือแมงดาบ่
แมงดาตัวละ 25 บาท
แมงดาตัวละ 25 บาทจ้า
เพิ่นจะขายซ้ำแมงดา
ถ้าเป็นแมงดายังซื้อแพง
แมงดามันแซ่บกว่าอันนี้กระดูกขึ้น
แซ่บตายยังกินละกินละเหม็น กินละกินละเน่า กินละบูด
เบิ่งพี่น้อง ยุงกินเพิ่นเบิ่ง ยุงจ้า ว่าบ่มียุงก็มีอยู่เด้อพี่น้อง
โอ้ยเนาะ แมงจักจั่น
แมงจักจั่นฮ้องยีแยดยีแยดอยู่
โอ้ย ฮู้นี่บ่แม่นซ่อนฮอดเช้าบ่
โอ้ ว่าแมงก็ซ่อนสาวพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวสิได้เช้าได้แต่เดี๋ยวนี้
นี่นะพี่น้อง โอ้ บรรดาลูกชาย ได้อยู่นกนะนนท์ เอา คือว่ายิงถืก ยิงถืก พัดว่าบ่ได้พี่น้อง สรุปคือไม่ได้จ้า ลูกชายไปยิงนก บ่ได้ เบิ่งขออนุญาตมาเบิ่งของบ่าวเอื้อก่อนเด้อพี่น้อง เพิ่นได้จักโตแล้วเดี๋ยวนี้นี่ ขออนุญาตนะจ๊ะ
ไม่เห็นใช่ไหม
เนี่ย ได้อยู่เด้อพี่น้อง แต่ประมาณ 10 ปลายโตนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เอาไป
เอา เอาพี่น้อง เอาไปนั่นเลย
เอาไปนำกัน แล้วมาถามหากัน
ก็เดี๋ยวมายืนนำกันนะ
เออ
เออ
จักมันไปไหน
กินลูกกินเต้าบ่
หยังเอาปลาบ่เด้
อันนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้อง
ม่วนบ่
เนาะ หาเอาไก่เอาเห็ดผู้มาแบบนี้
ไปไปไป
ไป
ไป
มันไปขี้บ่ เบิ่งก็เด้อพี่น้อง เบิ่งก็เด้อ น้องแม่นางได้จักโต ได้ประมาณ 50 พุ้นบ่จักพี่น้อง ฮอด โอ้ย อุ้ย โคโลเคเลอยู่พี่น้อง เออ ประมาณ 20 30 นี่แหละ เนาะ ตอนนี้แกเนาะ เป็นเวลาเหมาะสมสมควรแล้วพี่น้องเอ้ย กะสิอำลาพาจากซะก่อนพี่น้อง ไปติดตามต่อจากช่องบ่าวเอื้อเนาะพี่น้อง เพราะว่า ตอนนี้ก็สิไปแล้วจ้า สบายดีจ้า พุ้นลูกชายก็มาแล้ว
เจ้าคือสิว่าไปไวว่าเฮ้อ
โอ้ ทางนั้นก็ไปแล้วจ้า ไปแล้ว ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า
ติดตามทางช่องบ่าวเอื้อ
ติดตามช่องบ่าวเอื้อต่อพี่น้องจ้า
ต้องอ่านว่าพวกยามันรวยแล้ว